ครับนี่นะครับมาดูวิธีการ
ถ่ายไว้เลย
เขี่ยเห็ดนะครับ
<laughs> เรารู้อย่างนี้แล้ว
นี่ครับ พี่น้องของเราครับ
วิ่งได้
มันมานมากเลยวันนี้ นี่อยู่หน้าโรงพักเนี่ย
เมื่อเช้านี่เอาไปแล้ว
เมื่อเช้าไปเอามาเอาแล้วเหรอพี่
เอาไปแล้ว
อ๋อเมื่อเช้าแกเอามาแล้วนะครับ เนี่ย นี่แกมาเขี่ยใหม่
ก็แวะมาดูเพราะเรามี
อืม
เห็ดน่ะทำ
มันชอบเกิดยังไงพี่เห็ดละโงกเนี่ย
ได้ปลูกได้
ป่านี้แบบนี้เหรอป่ายาง
นี่ไงต้นยางนา
ต้นยางใช่ไหม
ใช่มี
แล้วต้นอื่นเกิดได้ไหม
เกิดเหมือนกันถ้ามีเชื้อแต่ว่าถ้ามันชอบยังไง
มันชอบต้นยางนาอ๋อนี่ครับนี่กูรูเรื่องเห็ด
ใช่ <laughs>
นี่คนนี้เลยครับสุดยอดมากครับ
มีต้นยางนาที่ไหนมีเห็ดกินที่นั่นแหละเห็ดละโงก
อ๋อ
แล้วแต่เขาจะใส่เชื้อเห็ดอะไรใส่ลงไปคนที่เขาเพาะต้นมา
อ่า ครับ อืม
บางคนก็จะใส่เชื้อเห็ดไข่
ครับ
บางคนก็ใส่
เราก็ต้องซื้อเชื้อมามามาโรยใช่ไหมพี่
ใช่เขาจะใส่เชื้อมาให้เราเลย
อืม
เราซื้อต้นยางนามาเนี่ยเรา
ให้เขาโรยเชื้อให้
เราอยากรู้ว่าเขาใส่เชื้อเห็ดอะไร
อืม
เราถามเขาว่า
อ่า
ต้นยางนาที่เราซื้อนี่
ครับ
เชื้อเห็ดอะไร
มันมันใหญ่ขนาดไหนต้องเป็น
เราอยากได้เห็ดละโงกเราก็เอาเห็ดละโงกไง
อ๋อแล้วมันโตขนาดไหน
ก็ต้นประมาณ ห้าสิบ เมตรนี่แหละเราเอาของเรา
เหรอ มันเริ่มเป็นเห็ดช่วงต้นขนาดไหนพี่ช่วง
ช่วง เราปลูกได้สองปีสองปีแรก
เห็ดกินได้เลย
ได้
นี่ครับ ความรู้ใหม่ๆเลย ก็ซื้อยางนามาปลูกครับจะได้กินเห็ดเนาะ
ใช่อยากได้เห็ดอะไรก็ซื้อเลย
นี่ครับ สุดยอด แจ๋ว
อืม